เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะมีข่าวของหนุ่มคนหนึ่งหนุ่มเมืองชลนะอาชีพรับเหมาก่อสร้างนะคะเมียหายค่ะประกาศตามหาเมียบอกเลยว่าใครตามหาเมียเขาเจอให้เลย
ค่ะ
สองหมื่น บาทนะคะแต่สุดท้ายต้องยกเลิกการให้รางวัลนี้เพราะอะไรเดี๋ยวติดตามไปพร้อมๆกันค่ะ นี่เป็นภาพเบาะแสสุดท้ายของเจ้ยค่ะเจ้ยหรือว่านางสาวพิสมัยนะคะเป็นเมียของนายคมสันอายุสามสิบหกปีอาชีพช่างรับเหมาก่อสร้าง นี่ค่ะใส่เสื้อสีส้มๆแดงๆนี่นะขณะกำลังเดินผ่านหน้าร้านสำเพ็งค่ะอยู่ริมถนนสายสามสี่สี่หมู่สามอยู่ที่อำเภอบ้านบึงที่ชลบุรีเมื่อช่วงเช้าของวันพุธที่สิบเก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมา นายคมสันฝั่งผัวค่ะเปิดใจว่าอยู่กินกับเมียมานานกว่าสิบปีมีลูกด้วยกันสามคนคนโตเป็นผู้หญิงอายุสิบขวบและ คนรองเป็นลูกชายหกขวบและคนที่สามเป็นลูกชายสี่ขวบค่ะเมียหายก็เลยไปแจ้งความไว้ที่สภ.บ้านบึงแล้วเขาเองก็ออกติดตามหาตัวอย่างต่อเนื่องแต่ก็ไม่พบรู้สึกเป็นห่วงเมียมากเพราะว่าตอนที่เมียออกไปเนี่ยไม่มีเงินแล้วก็ไม่มีทรัพย์สินติดตัวเลยนะคะ คราวนี้สี่โมงเย็นของเมื่อวานนี้ค่ะนายคมสันได้รับแจ้งเบาะแสใหม่ว่ามีคนพบเมียของเขามาเป็นลูกจ้างร้านขายไก่ย่างในซอยเซิร์ดน้อยเขตเทศบาลเมืองบ้านบึงค่ะนายคมสันพร้อมพี่สาวก็เลยรีบเดินทางมาหาเลยนะคะแต่ปรากฏว่าพอมาถึงที่ร้านกลับพบว่าอ้าวเจ้ยเมียรักไม่มาทำงานเอ๊ะตั้งใจหลบหน้าเขาหรือเปล่าเนี่ยเริ่มสงสัยแล้วคราวนี้ก็เลยสอบถามไปยังเจ้าของร้านไก่ย่างบอกว่ามีคนรู้จักพาเจ้ยเนี่ยมาฝากให้ทำงานจึงรับให้มาทำงานด้วยกันทำงานวันแรกวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์ค่ะ
สมัคร มาสมัครวันที่สิบเก้า แต่
ระหว่างนั้นค่ะนางสาวเจ้ยเนี่ยก็เล่าว่าเธอเนี่ยทะเลาะกับผัวมีความกินอยู่ลำบากอดอดอยากอยากแล้วครอบครัวผัวก็ไม่มีใครรักเธอเลยก็เลยหนีออกจากบ้านผัวมาส่วนวัน
มันบ่ายสามบ่ายสี่
ค่ะ
นี้สาเหตุที่นางพิสมัยไม่มาทำงานหรือว่าเจ้ยไม่มาทำงานเนี่ยคงจะเห็นตามสื่อต่างๆแล้วล่ะก็เลยหลบหน้าผัวค่ะ
แฟนเขาก็คือไม่ให้ไม่เคยให้เงินทองใช้อะไรอย่างเงี้ย เออ เสื้อผงเสื้อผ้าก็ไม่ซื้อให้อะไรเงี้ยการกินอยู่ก็กินเหลือๆจากแฟน คือว่า ซื้อก๋วยเตี๋ยวมาก็ซื้อมาแค่ถุงเดียวแล้วก็กินแล้วก็กาแฟจะกินอะไรเงี้ยก็กินที่เขาดูดแล้วเหลือก้นถุง เพราะเราเนี่ยเขาทำให้เราสงสาร แต่เราก็ค้านในใจนะเฮ้ยมันจะเป็นไปได้เหรอ มันมันแบบว่าเอ่ออะไรนะพี่เจ๊พรเลยเหมือนในละครเลยเหรอ
อืมเนี่ยรู้ไหมว่าหัวอกผัวเขาตอนแรกอะนะที่ว่าให้ให้รางวัลคนที่แจ้งเบาะแสเขาบอกว่าเพราะเขาอะเป็นห่วงเมียเขามากรู้ว่าเมียออกไปเนี่ยคือออกไปแบบไม่มีทรัพย์สินอะไรติดตัวเลยก็เลยเป็นห่วงป่านนี้จะเป็นตายร้ายดียังไงใครที่เจอเนี่ยถึงขั้นว่าให้สองหมื่นอะตอนแรกอะ
ค่ะ
ครับ
ด้วยความห่วงเมียเนาะทีนี้เนี่ยพอมาได้ยินว่าเมียพูดแบบนี้เนี่ยก็แบบอืม
ค่ะ
มันก็เจ็บปวดนะคะ
เศร้าเลยนะ
อ่ะเพราะเขารู้รู้แล้วว่าคือเมียไม่ได้อยู่ดีๆโดนโดนลักพาตัวหรือเป็นเหตุร้ายอะไรแต่กลายเป็นว่า คนหมดใจเรื่องของเรื่องคนหมดใจ
ค่ะ
แล้วคนที่เป็นผัวก็บอกว่าตลอดระยะเวลา สิบ ปีเนี่ยอยู่กินกับเมียมาเนี่ยมีเมียเมียเนี่ยมีหน้าที่เพียงทำงานบ้านดูแลลูกๆทั้งสามคนไม่ได้ให้ทำงานหนักหรือว่ามีความเดือดร้อนเรื่องเงินทองเลยดูแลดีทุกอย่างก่อนวันที่หายตัวไปเนี่ยคือผัวเนี่ยนะแกก็เล่าให้ฟังว่าผมเนี่ยต่อว่าเมียเรื่องว่าเล่นโทรศัพท์ทำไมดึกดื่น
อืม
แค่สาเหตุนี้เท่านั้นแหละที่ทะเลาะกันจากนี้ผมก็คงจะโฟกัสแต่เรื่องงานกับเรื่องลูกละเพราะคิดว่าเมียคงตั้งใจทิ้งผมกับลูกไปแล้วจริงๆนั่นแหละ ผมก็คงไม่รั้งละ ไอ้ที่ว่าจะประกาศให้เงินคนที่เจอแล้วก็ให้ สองหมื่น บาทผมยกเลิกนะขออนุญาตยกเลิกและผมก็จะเลิกตามหาเมียผมแล้วเหมือนกันค่ะ
อืม
อ๋อหลังจากนี้ผมก็จะหยุดการค้นหาครับ
อืม
แล้วผมจะไปโฟกัสที่ลูกผมแทนครับ
อืม
เหมือนเขาน่าจะเลือกทางเดินของเขาแล้วล่ะครับ ตอนนี้
จะไม่ตามหาแล้ว
ผมก็จะไม่ตามหาแล้วเพราะผมรู้แล้วว่าเขายังมีชีวิตอยู่
จะปล่อยแล้ว อืม
แล้วผมก็จะไปตอบคำถามของลูกได้ อ๋อว่าแม่ไปทำงานอยู่นู่นอยู่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเวลาแม่คิดถึงแม่ก็จะกลับมาหาเอง
อ่านะแกก็บอกว่าเงินสองหมื่น
ค่ะ ค่ะ
นี้จากที่จะให้คนที่ตามหาเจอเก็บเงินไว้เลี้ยงลูกดีกว่านะคะก็เป็นกำลังใจให้บางทีเรื่องของผัวเมียบางทีมันเรื่องละเอียดอ่อนต้องบางทีคุยกันคนนึงคิดว่าดูแลดีแล้วอีกคนบอกว่าไม่ใช่ฉันไม่ได้ต้องการการดูแลแบบนี้หรืออะไรแต่ที่แน่ๆก็คือให้กำลังใจคนที่ต้องเลี้ยงลูกต่อไป
ค่ะ ค่ะ อ่า เรื่องอื่นเราไม่รู้นะคะแต่ว่าชื่นชมคุณพ่อท่านนี้นะ
นะเรื่องอื่นเราไม่รู้ ค่ะไม่ทิ้งลูก
บอกว่าสุดท้ายแล้วจะหันกลับมาโฟกัสเรื่องลูก เพราะบางคนเนี่ยพอเมียเลิกเนี่ย
ใช่ อืม
สำมะเลเทเมาเลยหรือจะไปแก้แค้นไปฆ่าเมียบ้างอะไรบ้าง
ใช่ใช่เพราะมีลูก
แต่พ่อคนนี้ไม่ใช่
ค่ะ
บอกเดี๋ยวกลับไปโฟกัสเรื่องลูก
ส่งกำลังใจนะพี่นะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ